มาทำยำขนมจีนนะคะพี่น้องเออเล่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 นะคะ ว่าร้อยขนาดไหนนะคะพี่น้องเออ ไม่ต้องเยอะนะคะ ใส่ไตปลานะคะไตปลาคั่วเรินอีโอกันเนื้อปลาแจ๊กๆกับพี่น้องเออนะตาเล่นะอืม ใส่ไปเลยนะคะอืมเผ็ดแน่แค่นี้ก็พอแล้วค่ะ รับรองเผ็ดนะคะอืม แล้วก็ใส่ ใบบัวบกนะคะอืม อืม ใส่มะเขือยาวค่ะ ใส่หอมค่ะ อืม คลุกค่ะ เดี๋ยวนะ บีบมะนาว เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าจะเป็นยังไง นะคะว่ามันจะร้อยแซ่บแก่ไหนนะคะพี่น้องเออมันเปรี้ยวๆนะคะ อือหือ โอเค คุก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 นะคะ เนื้อปลาเป็นชิ้นๆเลยนะนะคะเนี่ย เนื้อปลาเป็นชิ้นๆเลยนะคะพี่น้อง อันนี้คือเนื้อปลานะคะ ใส่ลงมาเลยให้เปรี้ยวๆชอบเปรี้ยวๆอืม ใส่สตอนิดนึงค่ะ อืม ใส่อันนี้อีกนิดนึงเพิ่มความ แซ่บเข้าไปอีกชอบกินผักนะคะบัวบกนะคะ นิดนึงนิดนึงค่ะ อืมบีบไปเลยกับพี่น้องเออไม่ต้องใส่อะไรนะคะ ใส่เต่าไตปลากับลูกนาวผักตามใจชอบเลยค่ะ เนื้อปลายังเป็นชิ้นๆอยู่นะ หายได้เร่งออกพี่น้องเออ โอเคค่ะ